เรียกเจ้าสาราทางไปนกดำใช่
สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับรายการสยามเมืองยิ้มครับวันนี้ผมโกมิตรและติมันรายการสยามเมืองยิ้มวันนี้เดินทางมาที่จังหวัด นครศรีธรรมราชครับ อำเภอท่าศาลา ตำบลสระแก้ว หนองตะได้เชิญโกมิตรมาเที่ยวที่อำเภอท่าศาลาครับตำบลสระแก้ว เมนูแปลกๆก็เรียกว่าสาหร่ายทะเล เอามายำ ในสูตรของแบบสไตล์โบราณแล้วก็อีกหนึ่งเมนูครับก็เรียกว่าเมนูปลา กระเบนนกผัดเผ็ด ใส่ใบราปากฟกสูตรของปักใต้แต่
วันเป๊ก
ไอ้หยอไปนั้นเลย
จะรักก็รักดูสิ
ลองชมดูก่อนไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากัน ฉันเป็นพ่อค้าขายของเก่า ที่มีหัวใจใช้แล้ว ถูกทิ้ง ยังไม่มีเจ้าของ
โว้เย่
สวัสดีครับท่านผู้ชม <coughs> ตอนนี้โกมิต อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ครับผม
เดินทาง ไปหาวัตถุดิบเที่ยวบ้านหนองตะ
ครับผม
FC เป็นรายการที่น่ารักครับ ตอนนี้เวลา 7 นาฬิกาโอคล็อก
มีหนักอะ
<coughs> ฮะ
มีหนักอะ
คน แต่โควิดไรนะแต่เดี๋ยวก็ว่าโควิดมันเรียกเวลา
อ๋อ อ๋อดูหลอกว่าใครหลอก
โอเคได้หนังการละ
เคยขึ้นมาแล้ว
อ่า
แสดงว่าน่าจะแสดงว่าจะ
อรุณสวัสดิ์ครับ
อาจจะสนใจกัน
ไอ้วางมือครับ โอ้ดอก ไอ้วางมือครับ
ชมดูก่อนไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากัน ฉันเป็นพ่อค้าขายของเก่า ที่มีหัวใจใช้แล้ว ถูกทิ้ง ยังไม่มีเจ้าของ
นี่เราไม่ใช่ตึงป้า
ไม่ครับเราใจ
เราจะตั้งเลยครับผมตั้งปฏิกเลยครับ
ตั้งปฏิกเลย
ครับ
นี่เล็กร้านอะไรครับเนี่ย
ร้านฮัทกับ
ร้านฮัท
ครับ
ร้านฮัทดารา
เยอะมันดีวิ่ง เลยอีแล้วมันน่าดีเลย
มันคือมันจะเป็นหน้าที่
อันนั้นรถอะไรบุก
รถเลย ถ้าเขาตักในร้าน เขาไม่เมานะ แต่เขายังไม่ดื่ม
โอ้ปิดไปนะบี
อะไร
ปิดไปนะบี
อันนี้ข้าวยำ เครื่องข้าวยำซื้อมันไป ได้บ้างครับนี่
ใบขี้มิ้นใบกู10 บาท10 บาทครับน้อง
เดี๋ยวอย่าเลยครับนี่ ไม่ต้องหมดวะ ครับขอบคุณมาก รสจัดด้วยมั้ง
รสจัดจะตัดถึงไหม
เอานัดเลย เอาตัวลองยิบกัน แล้วต้นมันยืนเบื่อครับ
ต้นมันย่อยต้นมันต้นยางนั่น
กิน มันกินรสจัดประมาณนี้นะ
ไก่ตัว
อ๋อ นี่ก็ต้องเบื่อ แต่ว่าเรากินอย่างนี้จง น้ำหมากครับ เอาเรื่องยีดิบป่ะครับ
กับผม
ป้าไปจะลองจิ้มก่อน
ครับไอ้นั่นอย่าไปกินนะดิบนะ ไม่เมาก็ไม่เมาถ้าดิบก็ไม่ซื้อ
ไม่ตั้นไม่ยุ่เลยครับผมมองเห็นนั่นแหละ
ไง
แต่ละเม็ดขาวก็น่ากินนะคะ บางเต้ย300
รู้แล้วเลย ใช่คือกับ ก็อยากเป็นลิ้น เป็นนก
ร่อง
อะไรนะ
ร่องหลุดร่อง
ไม่ได้วีกับได้เลยเราลงเกี่ยวกับตุ้งบัติกกับผมอย่าได้มาเองปกติก็ได้ร่องน้อยผมก็ไม่จะน้อยเดียววันนี้
ตามเลยครับ
ครับอยู่ที่ไหนครับ
นี่เสียวัน
อ๋อใกล้เลย
ไม่ไกลไกลนะกินจากคนเขาก็ลงท่าคน
ครับ เอานกเขาอาริบัต
ลองตรงกัน
นกเขาอาริบัต ครับอันนี้เราตั้งตัวเลยแต่เดี๋ยว
aku
ครับก็ได้วัตถุดิบแล้วก็ได้ ปลาได้เดี๋ยว
ปลา
ปลากุโลปลานกเขา ซึ่งวัตถุดิบหลักของเราก็เป็นปลาได้บุก
เป็นนกครับ
ปลาเป็นนกครับ
คนชื่อน้อยโตใหญ่ก็มากมี คนชื่อมีทุกอย่างก็เหลือหลายคนชื่อบุญหลายตายไปเมื่อวานนี้คนที่ตายก็จงเอาไปฝั คนที่ยังก็จงทำความดีโอ้ยมันบ่แน่หรอกนาย เกิดเป็นคนมันก็สูงก็ต่ำตัวดำได้ขาวก็มีถ้ามีเงินทองรับรองว่าดีจะชั่ว
ไอ้นู่นเลยว่าคุณ
คนนับถือ ได้เมียงามทุกยามอยู่สุข บ่มีทุกข์และเข้ามาลุก แต่พอเราตายซ้ำไว้พ้นมือเมียเรานั้นลือบ่ฮู้สิเป็นเมียใครโอ้ยมันบ่แน่
ลีโอ
หรอกนะ
หกเลย
ครับโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ถึงมาแล้วครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ตอนนี้ผมอยู่กับน้องตะสวัสดีครับน้องตะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผม
สวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวให้น้องตะกับน้องแบงค์แนะนำสถานที่ละเอียดว่าตรงนี้เราอยู่ตรงไหนครับผม
นี่ก็ตำบลสะแก้วอำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช
พอดีน้องตะบอกผมว่าที่นี่มีของดี คือถ้าเรามาซ้าย เราจะไม่ได้กินซ้าย
ถ้าว่ามาซ้ายไม่ได้กินซ้าย แต่แสดงมา ผมคิดว่าต้องมีซ้ายให้กิน
ถูกต้องครับ
เรามาไม่ซ้าย
มาไม่ได้ครับผมก็ตั้งว่าถ้ามาต่อยาวคือซ้ายครับผมซึ่งเราดีเรามาวันนี้
โอ้รู้ เห็นผมของไม่ไว้เดี๋ยวการรถผมก็หนังรถตัวรับได้ไหมข้างหลังครับรถไป
โอ้ยไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ห้ามเลยครับเพราะว่ารถนี้คือรถสยามเมืองยิ้ม ในการเดินทางตัวประเทศต่อไปครับผม
เดี๋ยวคุณบัตรมาเพิ่มมั่ง
ครับ
นี่คืออดตังค์มาเลยนะว่าเพื่อที่จะมากินซ้ายก็อดตังค์มาเลย
มันซ้ายยังไงได้ไปเลยครับ โอเควะเป็นไง เมนูที่ว่าน้อง เสนอวันนี้เป็นเมนูอะไรครับ
ยำไส้กับถ้าเป็นภาษาพื้นบ้านก็เรียกยำไส้ก็เป็นเหมือนยำซาไล่แต่ว่าเป็นยำแบบโบราณสมัยแต่เด็กยำกับไส้ปลาคั่ว
เห็นว่าให้ แม่ครัวมือจะมั่งมาเลยในเขตพื้นที่
กับผมมือจะมั่งมือจะมั่งเลย
ตัวจับยางเลยเพราะว่ายำร้านนี้อร่อยที่สุด
จัดเองครับ
ไม่รู้โยนอะไรเลย แม่ครัวเขา
ช้อน
เล่นแม่ครัวเฮ้ยช่วยเล่นช่วยเล่นแม่ครัวที่
เดี๋ยวให้น้องตะเรา วิธีการหาว่าได้มาปันปือแบบไหนมันมาจากไหน
ครับ เป็นพิเศษที่เราได้มา
ครับ
น้องคุณรู้ดีว่ามาจากไหน
โอ้น้อยครับนี่ คุณ
ก็ได้เลยครับ โอ้เป็นความรู้ที่ ผมไม่เคยได้รู้เลยนะว่ามันเป็นมันนี่นะอยาก
มันจะ ได้กินปีละหุ่นครับผม
ครับผม
ปีก็มันช่วงหน้ามรสุมช่วงคืนแรงจะขึ้นมากับคืนเหมือนปีนี้ก็ได้กินแค่วันเดียวครับผมขึ้นมาแค่วันเดียวก็คือว่าแต่ก็ได้มาก็โอเคครับผมก็ง่ายยากครับ
พอขึ้นมาตั้งคนเก็บไม่เลย
ครับผม
มีมั่วรุ่มดีกันนะ
ไปเล่นกันเลยวะ
โอเคครับผมตามมาเลยครับ
สาวโพธารามคนงามบ้านโป่งไม่ท้
ไอ้
จะพาจอมขวัญไปเที่ยว
นี่ก็เลยเปลี่ยนเรื่อง
โอ้โหนั่นเลย
เลือกเตรียมแต่เป็นยาค่ะ
โอ้
มียาคนมาครับ
เอาได้ไม่ทันคือที่มาต้องเป็นรังเขา
เราเดี๋ยวมายำซ้าย
กันเสียที ที่รักสาวราชบุรี ด้วยใจภักดีชั่วนิรันดร์
พี่สาวสวัสดีครับผมครับ ได้แม่ครัวคนรวยมาแล้วครับพี่สาวอะไรครับผม
ชื่อยุค่ะ
พี่ยุครับตัวกี้ก็จำปืนนี่เมนูนี้ครับ
ต้องลวกไส้ก่อนค่ะ
ลวกไส้ก่อน
คั่วมะพร้าว
คั่วมะพร้าว
แล้วก็มาเตรียมเครื่องนะคะ
ครับผมโอเคแต่ปนันก็ดำเนินการเลยครับ พร้อมเร็วพร้อมเร็ว
ไม่กลั้นกลั้นไป
เดี๋ยวพอเดือดปั๊บนึงก็ตักขึ้นเลยเดี๋ยว
โอเคครับท่านผู้ชมตามตอนนี้คือลวกไส้ก่อนครับผมไส้หรือไส้อะไรที่ได้มาจากธรรมชาติได้ตอนเดี๋ยวหม้อซุ้มข้าวครับนี่คือข้อมูลที่ว่าได้มา ตอนเช้าครับผม
ต้นน้ำยังไม่
ร้อนร้อน
ต้นน้ำยังไม่เดือด
ใช่ไม่เป็นอย่างนี้ครับกระไรเนี่ยคือใช้ตอนคือเพราะว่าตั้งน้ำก็ใช้ได้เลยไม่ต้องรอเดือดพอน้ำเดือดตึงเราหยกขึ้นเลยครับผม
ขึ้นเลยพอลวกถึงมันจะเปลี่ยนสี
ได้แล้วครับเดี๋ยวเราจะตักมา น้ำเย็นครับ เดี๋ยวกรอบ
น้ำเย็นมันจะได้ กรอบกรอบ
Okay.
คั่วมะพร้าวแล้วก็ ควันไส้เนี่ยค่ะ
ลองพ้นไปได้แล้ว
ให้พอดีคำค่ะ
ควานหันนะเรา หั่นหรือว่าควานหรือว่าซอยว่ายำซ้ายเสร็จแล้วก็ต่อไปก็จะเตรียมเครื่อง เคียงของมันก็คือมีหัวหอมมี
ปีปี
โอ้ลิปปี
เค
เคย
คือกัน
ครับมีน้ำตาลทรายน้ำตาลทรายแดงครับ ข้าวคั่วแล้วก็นี่น้ำปลา เอามาตั้งไว้
ให้หมดขึ้น
ให้หมดขึ้น
ตำดีปีกับเคยค่ะ
หลังจากติดเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วก็ เข้าสู่กระบวนการการปรุง อันดับแรกเลยคือ ใช้ดีปลี
ที่
ตำดีปี
ที่ไม่เนียนนะ
ใส่ข้าวคั่วแล้วก็
พกไม่ได้
เล่นไหมเล่นเล่น
ไม่รู้เนี่ย
เล่น
นี่ยุ่นอย่างแบบตึงอย่างได้อยู่
แต่ปลากลัวที่ สั่งมา มาตำเนี่ย
มันมา
เดี๋ยวจะตำลงไปในเครื่องค่ะทีนี้เคยกับปีปี้
กินเล่นเปล่าๆเลยเนาะ
สบายตาเนี่ยนี่ไง
นี่แหละครับ
อันนี้เนี่ยเอานี่เนี่ยที่นี่เป็นวันนี้นะ
โอ้ มาดา มาชิม เสร็จแล้วเสร็จแล้ว อ่ะ มาดา ยกขึ้นยกขึ้น มาชิมมาชิม
ลุกแล้วไหม
ลุกแล้วลุกแล้ว
จะลุกแล้วปั้น
เอาลองเลย
โอ้ยนี่เหรอ
ที่เขาทำแบบเดียว
นี่เมนูนี่ครับ
ครับ
โอ้ยว้าวสุดยอดเลยก็ไม่เคยเห็นที่เมนูนี้ เดี๋ยวก็อยากกินนะคิด ไหว
มันต้องวันนี้
<laughs>
ชาติผู้จะต้องไม่กิน
เมนูนี่ก็เรียกเมนูอะไรพี่ดา ยำซาไรอ๋อยำไส้ ยำไส้หรือยำซาไรสุดโบราณกาเซ็ต สมบูรณ์เรียบร้อยแล้วกับท่านผู้ชมพร้อมยังครับผม
ดูกับตัดบัวจิ้มก่อน
โอ้ยอย่า กับ
ก้อยครับ
วันนี้ว่า
นี่เรารุ่นโต๊ะมั้งครับ
ตัวมา
7 วันก่อนได้ยังฮิต
ต้องมานานเขาหรอ
ผมจะทำการชิมครับ ยำซ้ายครับ ฟางกับ
ดังมันเกี่ยวเอื้องเลย
กึดๆกับกึดๆร้อยกับ
ร้อย
กึดๆกับ
เมนูที่ต้องเก็บกินครับพอถ้าปนนี้มันจะไม่ยำท้ายมันยำเตียงแหละ
โอ้ เดี๋ยวไม่ให้กุ๊กกิมก่อนจริง ครับผมเชื่อ
เดียวเค็ม
อ๋อแต่กลัวรุ่นไปต่อครับผม
ลงฟางได้ใช่ไหม
เอ้ยเอาครับเอา
จบเลย
เอาเลยครับ
เอาแต่ไปดังคือจบเลย
ยิบยิบยิบครับยิบ
พวกกับผมอ่ะ
ถ้าโยนนั้นมากเร่งอะไรเตะครับยุ่มได้ยุ่มเมา
นิ้วไปเลย
ยุ่มได้ยุ่มเมาเลยครับผม
กินนึงก็ว่ากินมาก็ว่ากินได้มากัน
เพราะฉะนั้นกินว่านะ ไอ้ยา
ตุ้งเต่าตุ้งเต่าทดมือต้องโกงว่าตุ้งเต่าเจ็บ
เกี่ยวอย่างนั้น
รุนมาเลยครับ ไม่ต้องครับ โอ้ โอเคครับจูเนียร์ เนี่ยจูเนียร์บนตับเบียด กินจับดีดี
เดี๋ยวดิ
อยู่มิดไปอยู่จับกินมันกินแต่บ้านนั้น
มากับไม่ใช่ปานนี้เลย
ครับ เนี่ยตะบอยสเกาครับผม เอาเลยครับ
ก็อย่าเป็นการร่อนตัวได้ไหม
ไอ้หยอไปนั้นเลย
ก็อย่านะ
นั่นกินได้เลยเหรอ
เป็นการร่อนตัว
ไม่ได้ครับไม่ได้
ร้อย
ใจสำหรับ เราโดยเฉพาะตันเทวรักทุกปาบ น้องๆนู้ๆได้ไหมเนี่ยครับน่าจะสนใจ กับกินแล้วก็เรียกว่า ไอ้นี่ประมาณต้องกินอาหารให้เป็นยาครับมันจะกินยาเป็นอาหาร โกมิด จะทำการจิ้ม สาหร่ายทะเล ยำกับปลากัวลองชิมเลยว่ารสชาติมันจะเด็ดแค่ไหนมันจะกินได้ไหมโกมิด จะทำการจิ้ม พันพัน ยกกระทะ ครับตอนนี้มันเป็น ปลากระเบนนกครับผม จะบินไปไหนครับ จะน้ำหน้ามาร้อนไปไหน ลักษณะคล้ายๆนก
บินได้กัน
บินได้ครับ ปากอยู่ข้างหลังครับนี่นะครับ แกงเผ็ดปลากระเบนนกใส่ใบราปากกก
ป้าปรุงก่อนเลยนะ
ครับ
ด้วยนี่กับ
กินข้าวกินได้ยกกันนะครับ จะคุยปลอบเร็ว ปลอมที่จะปนากินได้ครับ ปัน อันนี้ก็เรียกปลากุโล ตอดก็มิ้น ตัว ปลา นั่นเหรอ โอเคครับตามด้วยเครื่องแกงเลยครับปีครับผม วันนี้ให้กุ๊กตองทิ้นเป็นคนรังสรรค์ครับ อยากมาจิ้มที่มือเพื่อนรายการมั้ง เอาเลยไม่ตันเลยอันนี้กับเดี๋ยว
สุดลับสุดลับ
อ๋อสุดหลับสุดหลับสุดหลับแต่ไม่เปิดเผยครับผม
ไม่เปิดเผยครับ
ลาเลยครับ หล่นอย่างเดียว
โดนตีน
ครับผม หล่นตีนหล่นตีนน้อยนะเน้นเน้นนะกิ๊บเน้นเน้น
เย่เย่เย่
ก็มีก็เนี่ยใส่เนี่ยครับ นี่ตามด้วยใบราปากกครับ เราต้องให้ตึง ปลาน ปันปันปัน ที่นั้นน่ารักกันนะ
ครับผมเสร็จเรียบร้อยครับผม
โอ้เสร็จเรียบร้อยกระตัก
พร้อมชิม
พร้อมชิมเลยครับ
ว้าว
ปลากุโล ก็เรียกปลากุโลทอดขี้มิน เมนูนี้ผมนึกถึงเกามากกว่า นึกถึงเกา
ผมกินร้อยมั้งเอ๊ะปลาได้เหรอวะ
นะ กุโลกุโล
อ๋อ
ปลากุโล
กรอบครับ
เยอะ
กรึบ
เนาะ เนื้อแบบกรึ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 บเลย
โอ้ พอใจไม่ไหวเลย
อย่าได้ในอกนัดเลยครับ
ร้านเหรอ
สุดยอดเลย
ต้องแบบร้านนี้กันไหม
ปานปานปาน น่าจะเป็นติดรุ่นหลับไหมมั้ย
โอ้กรอบแบบนี้ ฟังเร็ว
ครับเอาไปแล้ว
เฮ้ย ไป
ครับลองเร็วคุณแบบ
วันนี้ร้อยนัดเอากินวันนี้
เนื้อมันนิ่มนั่นนะ ลูกอ่อนลูกอ่อน
เดี๋ยว
ลิ้นได้แล้วได้ไหมก็ไป ต้นลูกอก
ไม่เยอะเลยมันน้อย มันปืนไม่เยอะ นอกจากว่าพุ่มตัวบีหมดกัน ร้อยได้แรง ได้แรงออก บ้านเลย ทุ่งตั้ง ว่ายน้ำเรียวมาจากนู้นแล้ว
ตุ้มเทเลย
เก้ากับเก้า รับเก้ารับเก้า ครับโอเคครับท่านผู้ชม หลังจากที่ว่าเราชิมครับ ชิมอาหารเมนูท้องถิ่นของที่สระแก้ว <coughs> ก็เสร็จกันไม่ก็เรียบร้อยแล้ว มาไม่ว่าจะเป็นเมนู สาหร่ายยำ เมนูปลากระเบน แกงเผ็ด นี่คือวิธีของคนที่นี่ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการสยามเมืองยิ้มได้ครับโดยการติดตามทางเพจและก็ YouTube เข้ามาแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันได้ครับ เสนอเมนูอะไรก็โกเมตยินดีรับแล้ววันนี้โกเมตและทีมงานรายการสยามเมืองยิ้มก็กล่าวคำว่าสวัสดี สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ พบกับรายการสยามเมืองยิ้มเย้
หน้ามาแล้วน้องนะ
ครับครับครับ
ต้องหา มาเป็นคู่นอน
ดีเลยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว คือ
กระสายกระสับ สุกสุกตอนตอนกอดกันจุกกันสารพันนอคน วุ่นวายสับสนแม้แต่ยามจะนอนต้องกอดกันกอดกันให้ยุ่ง ก็ต่อเตียงสูงคงกลัวตกที่นอน
หน้ากากล่า
น่าจะเวลา
1 บาท
จะมีพวกผสมอยู่ประมาณ1แก้ว
นี่แหละคนสับสนวุ่นวา เดี๋ยวเกิดเดี๋ยวตายเดี๋ยวหิวเดี๋ยวอิ่มเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นเป็นอยู่อย่างนี้เดี๋ยวจนเดี๋ยวมีเดี๋ยวเศร้าเดี๋ยวยิ้ม เดี๋ยวนั่งเดี๋ยวเดินเหลือเกินนอคนวุ่นวายสับสนเดี๋ยวกลุ่มเดี๋ยวกลิ่ม เดี๋ยวเบื่อเดี๋ยวอยากไม่รู้จักอิ่มมีเรื่องยุ่มยิ้มแม่ยามจะนอน นอนเสือยังไม่พอใจ ต้องเอาไม้มาทำเตียงนอนนอนเตียง ยังไม่สนุก ต้องหาฟูกมาปูก่อนนอนเท่านั้นยังไม่พอใจ นอนไม่ได้ถ้าไม่มีหมอนนอนคนเดียวก็ทำอิดเอื้อน ต้องหาเพื่อนมาเป็นคู่นอนมีคู่นอนยังนอนไม่หลับ กระสายกระสับสุกสุกซอนซอนกอดกันจุบกันสารพันนอคน วุ่นวายสับสนแม้แต่ยามจะนอนต้องกอดกันกอดกันให้ยุ่ง ก็ต่อเตียงสูงคงกลัวตกที่นอน นี่แหละคนสับสนวุ่นวายเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวตายเดี๋ยวหิวเดี๋ยวอิ่ม เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นเป็นอยู่อย่างนี้เดี๋ยวจนเดี๋ยวมีเดี๋ยวเศร้าเดี๋ยวยิ้มเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวเดินเหลือเกินนอคนวุ่นวายสับสนเดี๋ยวกลุ่มเดี๋ยวกลิ่ม เดี๋ยวเบื่อเดี๋ยวอยากไม่รู้จักอิ่มมีเรื่องยุ่มยิ้มแม่ยามจะนอน นอนเสือยังไม่พอใจ ต้องเอาไม้มาทำเตียงนอนนอนเตียง ยังไม่สนุก ต้องหาฟูกมาปูก่อนนอนเท่านั้นยังไม่พอใจ นอนไม่ได้ถ้าไม่มีหมอนนอนคนเดียวก็ทำอิดเอื้อน ต้องหาเพื่อนมาเป็นคู่นอนมีคู่นอนยังนอนไม่หลับ กระสายกระสับสุกสุกซอนซอนกอดกัน จบกันสารพันนอคน วุ่นวายสับสนแม้แต่ยามจะนอนต้องกอดกันกอดกันให้ยุ่ง ก็ต่อเตียงสูงเลยกลัวตกที่นอน